สวัสดีครับ คนหาหวย Channel มาแล้วนะครับ มาเจอกันวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เจอกันวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่ต้องมีดราม่ากันนะครับ และไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ วันนี้ก็จะให้เป็นแนวทางนะครับ ดูหวยฮานอยเฉพาะกิจ หวยฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย วี ไอ พี นะครับ แต่ถ้าใครจะเสี่ยงโชคก็เสี่ยงเท่าที่จ่ายได้นะครับ ไม่ให้เดือดร้อนตนเองและครอบครัวกันนะครับผม วันนี้เราก็จะให้เป็นสามชุดหลักเหมือนเดิมนะครับ ไปดูกันเลยครับ ชุดหลักเด่นนะครับ สี่ตัวนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ เลข หก เก้า เจ็ด เก้า สอง สี่ และก็ สี่ สาม นะครับผม ฟังอีกครั้งนะครับ ชุดหลักนะครับ ก็จะให้เป็น หก เก้า เจ็ด เก้า สอง สี่ และก็ สี่ สาม นะครับผม อ่ะ ตามต่อไปด้วยชุดรองนะครับ ก็จะให้เป็น ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม และก็ สอง เจ็ด ครับผม ฟังอีกครั้งนะครับ ชุดรองก็จะประกอบไปด้วย ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม และก็ สอง เจ็ด นะครับผม ไปต่อกันที่ชุดสามตัวนะครับ อ่า สามตัววันนี้ก็จะให้เป็น สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง แปด แปด และก็ เก้า หนึ่ง หก นะครับ ชุดสามตัวฟังอีกครั้งนะครับ ก็จะให้เป็น สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง แปด แปด และก็ เก้า หนึ่ง หก นะครับผม ก็ให้ไม่ครบทั้งสามชุดแล้ว ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกโชคดีนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ ก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องคนหาหวย Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ